นะพี่น้อง บ่เว้าหลาย มาเด้อพี่น้อง กินก๋วยจั๊บนำสาวโบเด้อค่ะ หิวจนสั่นคือเก่าค่ะพี่น้อง ปรุงมาแล้ว ตกแต่งด้วย นี่บักนาว ไข่ก็ใส่หน่วยหนึ่ง ต้มไข่พร้อม ต้มไข่ใส่ออนเซ็น พริกผง น้ำตาล อะไรใส่หมดแล้วนะคะ น้ำซุปก็คืออร่อยนะคะ อันนี้คือหอม หอมเจียวสำเร็จรูปค่ะ ต้มก๋วยจั๊บแซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง ใส่อัน หอมเจียวหลายๆ แซ่บแซ่บหอมเจียว โคเลให้เข้ากัน ฮ้อนๆ จนเย็นน่ะล่ะคือ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ซ้ำสิตั้งกล้องแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มา มาพี่น้อง หานั่นหานี่อยู่ ต้มใส่โครงไก่พี่น้องค่ะ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาแซ่บๆ บ่เว้าหลาย ต้มใส่ผักคะน้า ใส่โครงไก่ ของมาอันนี้ตูดไก่ หิวจนสั่น หอมนี่หวานกรอบ หอมเจียว คือไข่ออนเซ็น ต้มเองพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันเลยจ้า ฮ้อนๆ อยู่ เส้นจับกันนะ บ่ได้คนพี่น้องค่ะ เส้นจับกันแล้ว ต้มเองจ้า ฉ่ำๆ เลย ก๋วยจั๊บไก่ ขออนุญาตใช้มือเลยเด้อพี่น้อง แซ่บ ไม่มี หิวจนสั่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เส้นเหนียวโพดบาดนี้ พี่น้องค่ะ เซาพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ เข้ามาติดตามรับชมค่ะ แมงหมี่หลาย ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ